ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่น Roblox มาที่มีชื่อว่า Plants vs Brainrot นะครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่ Plants vs Zombie แต่คือ Plants vs Brainrot นะครับ ซึ่งเริ่มมานะครับก็ โอ้เหมือนเส้นทางเหมือนกับ ทุกคนใช่เลย Plants vs Zombie แต่ว่านี่ไม่ใช่ซอมบี้นี่เป็น brainrot แทนโอเคครับ เริ่มมาเขาก็ให้เรามาทำการวันนี้ซีนนะครับก็คืออ๋อเป็นแบบ เหมือนฐานป้องกันใช่ไหมอ่าฮะเราก็จะวางตรงนี้ นี่มันก็จะมาอ่าฮะโอ้ยทุกคน ใช่เลย ที่เราฆ่าได้มาว่าทำไมได้โอเคโอเคพอเข้าใจได้อยู่ แล้วทำไมผมไม่วางตรงปลายเนี่ยไม่เป็นไรทุกคนมา ผมจะวางเพิ่มอีกอันนึงปึ๊บเป็น cactus seed นะครับผมก็จะวางที่ตรงนี้ ยิงมันเพื่อนยิงมัน อย่าบอกนะว่า เอ้า ไม่ใช่มันต้องแบบต้องกินเหรอแบบมันต้องกินผลไอ้ผักผมไปสิ โอเคผมได้ตัวอะไรมาได้เป็นฟูริฟูล่านะครับก็น้ำหนัก9กิโล เรามาทำการเปลี่ยนดีกว่า นี่ มา ตอนนี้แล้วก็มีตัวแคนตัสถึง2ตัวแล้วจะสร้างตัวที่3มานะครับอันนี้อุ้ยทุกคน นูบ25กิโล ซื้อที่วางใหม่ โอเคแล้วก็อันนี้โอเควิธีการเล่นก็ค่อนข้างเรียบง่ายก็คือ คล้ายๆพวกแนวตัวกันนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเราทำการยิงพวก โผล่ตรงนี้แทนแล้วก็ตัวที่ได้มาไปทำการวางนั้น เกลือ นะครับเงินผมก็ได้ประมาณ11ต่อวินาที เอ้ย อ๋อมันตีได้เหรอ ทุกคนตีได้ตีได้ นี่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 เฮ้ย ต็อกลีทุกคนมา แต่ไงแล้วก็ซื้ออะไรไม่ได้อยู่แล้ว อุ้ยทุกคนมีมิสแครอทด้วย ตรงนี้มีเกียร์นะทุกคนเกียร์ทำอะไรได้ เกียร์ก็จะมี water bucket ฮะก็คือจะเอาทำให้พืชมันโตเร็วขึ้น 25% มี banana กัน damage 100อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ ไม่ไหวอะไม่นะโจมตีทุกคนไม่ไหว มันเกือบตายแล้วไอ้ ผมมี ไม้ทำไมผมไม่ตี ออกได้ โอเค ตอนนี้ก็เกลือ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน ฮะ ทุกคน เขาเอาตัวมาให้ผม เราก็ต้อง thank you thank you มาเลย คืออะไรทุกคน โอ้โหตีไม่ไหวอะผมต้องไป ซื้อสตรอเบอรี่แต่ไม่ทันแล้วทุกคนเราต้องมาสตรอเบอรี่ seed ว่าง อ๋อทุกคนมันหนึ่งอันนี้1 นาทีเลย โอเคอันนี้ คือตัวที่เพื่อนเพื่อนให้มามันเยอะมากเลยมันโหดมาก regen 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 ขอ regen ขอ regen โอ้ทุกคนเพิ่มช่องต่อไป100,000 คนยังตี regen ไม่ไหวอะ เพื่อนมาให้กันเหรอ ขอบคุณมาก เราจะกลายเป็นแบบเราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะมากทุกคนเพื่อนเรามาให้ตัวคุณภาพเรามา ก็อุ๊ยอันนี้131เอาแค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวไม่ไหวโอเคมาดูว่าแบบนี้มีอะไรทำบ้างทุกคนมีปุ่ม rebirth ด้วย rebirth ก็คือเขาต้องการ1 rebirth นะครับเพื่อ ไม่ต้องให้เขาต้องการเงิน1 ล้านทำให้เกาะเราใหญ่ขึ้นแล้วก็จะ unlock 50 money ถ้าถูก50% money แล้วก็50%โชคแล้วก็จะมี อะไรที่ต้องการใช่ไหมเขาต้องการตาเรลตาล่าแล้วก็บอมมินิกุซินีโอเค ซึ่งผมยังไม่มีเฮ้ยทุกคนอะไรอะ ทำไมเรื่องมันเยอะจัง ตัวยักษ์เหรอตัวยักษ์ป่ะเนี่ย โอเค5,000ผมมีตัวอะไรอีกมี28 กิโล โอเคทุกคนโอเคแล้วเนี่ยแล้วก็มาทำการซื้อซิกกันดีกว่า มีตัง20,000ผมสามารถซื้อ pumpkin ได้ pumpkin ได้ เฮ้ยผมว่าผมควรขาย2ตัวหลังออกก่อนแล้วก็เอา pumpkin ไปวางข้างหลัง ปึ๊บ อันนี้คือเร็วขึ้นแล้วเหรอ อันนี้คือเร็วขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่รู้ทุกคนไม่รู้อะ25,000โอเคผมได้ sunflower มาทุกคนมา sunflower 5 ทีไหมเนี่ย2 นาที โอเคหุ้ย ตีตีตีมัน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  เย่ทุกคนได้มา12 กิโลอ่ะฮะ ตัวนี้พลังเท่าไหร่39ทุกคนเอามาแทนตัว นี้ได้ เข้าไม่เป็นไร เดี๋ยวครับอันนี้มี index อ๋อเฮ้ย ทุกคนตอนนี้คือตัวของผลไม้มีแค่นี้ brainrot ก็ มีเยอะอยู่แต่ว่าผมว่าตัวผลไม้มันยังน้อยมากทุกคนมีแค่10ตัว มีสับโกด้วยเหรอ สับโกคืออะไรอะ ไม่รู้เก็บมันเข้ามา โอเคตอนนี้เรามาเก็บตังค์กันดีกว่า อุ้ย เฮ้ยทุกคนอ๋อ ทุกคนคือการปลูกแต่ละตัวต่างกันด้วยเหรอ อันนี้คือผมได้ความกินใหญ่อุ้ยมันยิงอะไรอะ ปุ้มเพียงแต่ตอนนี้มันสามารถ sell stuff คือ sell อะไร sell my brainrot ได้3,000หมดตัวนะ3,000 fuse machine ก็มีการฟิลด้วย เอานี่อะ ต้อง rebirth หนึ่งจะฟิลได้โอเคโอเคอ๋อผมว่า fuse machine นี่ไง fuse machine ไว้ทำพวกแบบ gold diamond ได้เลยทุกคนผมว่าใช่ ทุกคน mythic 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 โอ้โหเลือด19,000ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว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  ยิงมันยิงมันทุกคนยิงมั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 น ทุกคนผมว่าตอนนี้ผมน่าจะทำการ ซื้อปืนไหมบานาน่ากัน ต่อไป100ปัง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  อ้าวผมมีปืนผมไม่ใช้ปืน24 กิโลทุกคน71โอเคลาก่อนเจ้าอะไรอะตัวนี้ ผมเพิ่มอะไรกันปั๊บแล้วก็ทำการใส่ตัวเอเจนต์เพิ่ม นี่ ฮะโอ้คน mythic ตายเหรอ ผมฆ่า mythic ได้ แต่พลัง100ก็ โหดแหละแต่ว่า ยังสู้ตัวระดับ legend ที่ผมให้มาไม่ได้ mythic มาตอนไหน <laughs> นี่ไม่เห็นเลย ดูโหดมาก โอ้โหทุกคน ระดับ godly 5,000 ต่อวินาทีตัวเนี้ย ขโมย ขโมยขโมยขโมยไม่ได้ด้วย บอมบินี่กุซินี่เอ้ยแล้วคนนี้มีตัวคาปูชิโน่แบบโก แต่เขามี3ทางด้วยเอ้ยทำไมเขายังใช้ซาวรี่อยู่เลย เพื่อที่จะทำการ ซื้อสถานที่ใหม่แล้ว ขยาย และ ถ้าเกิดขยายผมต้องมี แล้วผมขายพืชไปหมดแล้วด้วยแย่แล้วทุกคนขายพืชหมดแล้ว ย้ายมันย้ายได้ปะย้ายได้ปะย้ายได้ปะ pick up ไปวางอันนี้ ได้ทุกคนโอเค อุ้ยทุกคนโกเหรอ ใช่ทุกคน เป็นบื้อบื้อแบบโก แบบโกมัน <laughs> 25โอ้โห เอ๊ะ เขาเป็นเดฟเลยหรือเปล่าเนี่ย คนนี้เขาคนสร้างเกมทำไมเขาบินได้อะ โอ้โหทุกคนระดับนีออน mythic ระดับ เขาไปแล้ว เขาทิ้งผมไปแล้ว เฮ้ยทุกคนอะไรอะ อ๋อทุกคนโอเค เหมือนจะมีอีเวนต์ Frozen มาทุกคนบอกว่า นี่ทุกคนใช้ระดับ Frozen มา เขาบอกว่ามันจะมีโอกาสที่พืชและ brainrot พืชด้วยเหรอทุกคนพืชด้วย อีก50วิ อ๋อทุกคนโห Frozen Frozen จริงทุกคนดูเป็นน้ำแข็งเลย ขอเถอะเอ้ยการันตี ไอ้ตัวนี้ผมไม่เคยมีตัวนี้ผมไม่เคยมีใช่ไหม ทำไมมันไม่ติดเป็น Frozen นะอยากได้ Frozen นะอยากได้ Frozen อุ้ยทุกคน skin คุณใช่คนเมื่อกี้ไหมทุกคน ใช่คนเมื่อกี้ไหม ไม่รู้คน Frozen มาแล้ว ลีลีล่า Frozen ลีลีล่าปกติพลังเท่าไหร่อ่ะ อย่าขยับ อย่าขยับ น่าสนใจไปดีกว่า จิปมีวันเบลลอตอยากได้งั้นเหรอ เอาไปสิ เอาไปเลยเราให้นายแล้ว ผมมาอีกแล้ว Frozen ไหม โกทุกคนโอเค ไม่ Frozen ไม่เป็นไรอย่างน้อยโกอย่างน้อยโกมาอย่างน้อยโกมา ไหวบ้างไหวไหวชิวไหวชิวทุกคนไหวชิว อย่างน้อยมันก็ต้องพลังของเราลงแล้ว91โอเคก็ยังพอเอามาแทนตัวนี้ได้ไออีคิเบส มีคนเอ้า ผมได้นี่ไม่ได้เหรอ78โอเคผมไม่ได้ดูเลย Frozen ทุกคน Legend Frozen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  มาแล้ว พลังเท่าไหร่10โลเองอะ135โอเค ผ่านทุกคน Legend Frozen มันมาแล้ว อีคือเบสเลย นีลามัม secret neon โอ้โหทุกคน อันนี้ดวงเหรอ secret neon ขโมยได้ไหม100,000ต่อวินาที มันรีกระสุนยังไงอะซื้อใหม่ก็ได้ปะ มีปืน2อันเลย มาทุกคนอีก5ตัวอีกแค่5ตัว mythic ผมจะมาแล้วขอ ให้คุ้มค่ากับการรอคอยหน่อยที่มันมาตั้ง500เนี่ย การันตีเต็มๆเนี่ยขอมันคุ้มค่าหน่อยนะ ขอคุ้มค่าเถอะนะ หลังจากตัวกวางตาย mythic จะมา มาแล้ว การันตี mythic ฮะ โอเคที่มาแล้ว เลือด12,000ไหวไหมเนี่ย ตัวเดิมอะ ตีมัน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  กี่โลอะใหญ่อยู่ปะ25โล 2 5สวยทุกคนคุ้มค่าคุ้มอยู่ คุ้มมากถึงแม้จะไม่ใช่ระดับสูงแต่ว่ามัน เพิ่ม2เท่าจากเดิมเลยทุกคนเพราะน้ำหนักมันเยอะมาก แต่มัน คุ้มค่ากับการรอคอยตั้งเกือบชั่วโมงเลยเนี่ย <laughs> ทุกคนไม่ได้ยิงเลย โอเคทุกคนผมว่าใน map นี้ใน map Plants vs Brainrot ก็คร่าวๆก็จะมีมันนะครับซึ่งอาจจะเป็นที่ผมเกลือเองแหละแต่ว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันนะครับแล้วเกิดใครที่อยากเล่นผมก็จะส่งลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะครับโอเคคลิปนี้ก็คงต้องไปครับผมที่รับชมนะครับอย่างน้อย ที่ผมก็ได้ mythic มา2ตัวถึงแม้จะโดนการันตีก็ตามโอเคคลิปนี้ก็ไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับ โอเคทุกคนหลังผมจบคลิปไปประมาณ10วิ mythic ตัวต่อไปมันมา แค่10วิเท่านั้น mythic มาเฉยทุกคน ผมเพิ่งจบคลิปไปประมาณ10วิผมไม่ได้ใช้ปืนใหม่แครอท launcher ผมได้บอมบินี่กูซินี่ก็คือแอนที่สับ rebirth ก่อนจบคลิปไม่สิจบคลิปไปแล้วประมาณ10วิโอเค แล้วฮะผมก็ได้ตัวมาเพิ่ม อะไรนะ Equip โอเค ทุกคนเนี่ยตั้งนานมาพอผมจบคลิปไปแค่10วิ มันมาเลย โอเคมาคลิปนี้ไปของจริงละ โอเคเราไปกันดีกว่า โอเคขอบคุณที่รับชมครับ